สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่อยู่ฟินแลนด์นะคะ ที่อยากจะเดินทางกลับเข้ามาในประเทศบ้านเกิดประเทศไทยของเรา น่าจะประสบปัญหาเดียวกันกับที่นุชเจอก็คือการทำ Thailand Pass เอาจริงๆการทำ Thailand Pass เนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าหากว่าคุณมีเอกสารครบ ถ้ายากจริงๆแล้วนะ จากที่นุชทำเองเข้าไปใน Thailand Pass ทุกอย่างอ่ะง่ายหมด ยกเว้นตอนที่คุณจะต้องดาวน์โหลดเอกสารตอนที่เขาถามในเรื่องของวัคซีน ตั้งแต่รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 ฉีดวันไหนฉีดตัวอะไร ซึ่งถ้าเกิดคุณให้เอกสารไม่ครบหรือดาวน์โหลดเอกสารไปไม่ครบเนี่ยคุณไม่สามารถ skip ที่จะทำเอกสารหน้าต่อไปได้ ดังนั้นวันนี้นุชจะให้ข้อมูลง่ายๆสำหรับคนที่ทำ Thailand Pass เองนะคะ ในตัวของkoronapassiใบล่าสุดของเรามันจะมีตัว QR code อยู่ให้เพื่อนๆนะคะแคปตัว QR code นั้น แล้วก็ไปดาวน์โหลดในภาพไฟล์ตั้งแต่วัคซีนเข็มที่ 1 2 3 ให้ครบ ซึ่งสามารถใช้ในแผ่นเดียวได้เลยค่ะ อย่างสมมติว่า1/1 ฉีดวันไหน อันนี้คุณจะต้องมีให้ครบและฉีดวันไหนแต่ QR code คุณสามารถใช้ได้ตั้งแต่แผ่นข้อมูลล่าสุดของเราเลย ก็คือแคปไว้แล้วก็ 1 2 3 ใช้ภาพเดียวกันหมดค่ะ แต่แค่ว่าระบุวันที่คุณฉีดให้ครบแค่นั้นเอง หลังจากนั้นหน้าต่อไปน่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อประกัน ในการซื้อประกันเนี่ยสำหรับชาวต่างชาติจะต้องมีวงเงินในการรักษาพยาบาลในกรณีที่คุณติดโควิด ก็คือใช้วงเงินไม่ต่ำกว่า 20,000 ดอลลาร์ขึ้นไป ซึ่งคุณสามารถซื้อได้จากในลิงก์ของ Thailand Pass เลย มันจะมีค่ะ แล้วก็ตอนนี้การเข้าประเทศไทยเราสามารถเข้าในระบบของ Test and Go ได้ ในระบบของ Test and Go ก็คือล่าสุดที่นุชเดินทางมาด้วยตัวเองในเดือนเมษายนนี้ก็คือว่ากักตัว 1 วัน แล้วก็ถ้าผลเป็นลบคุณก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติได้เลย แต่วันที่ 5 คุณจะต้องตรวจเอง แล้วก็ส่งผลผ่านในแอปของหมอชนะ แต่ถ้าหากว่าคุณทำเองไม่ได้ คุณสามารถส่งผลไปที่โรงแรมที่คุณกักตัวได้ในวันแรก เดี๋ยวทางโรงแรมเขาจะจัดการต่อให้เองค่ะ แล้วก็ถ้าหากข้อมูลอันไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่าโอ๊ยมันยากเหลือเกิน ไม่เข้าใจเลยคุณนุชไม่เข้าใจเลยเจนุช inbox มาค่ะ นุชสามารถตอบให้ได้ทุกคนเลย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ข้อมูลตรงนี้นุชจะไม่กักอะไรเลย แต่ว่าในเดือนถัดไปในเดือนพฤษภาคมนี้จากที่นุชมากรุงเทพแล้ว แล้วก็ได้คุยกับหลาย ๆ คน ในเมืองไทยประมาณเดือนพฤษภาคม กฎหมายหรือการเดินทางเข้าประเทศไทยน่าจะยกเลิกการทำ Thailand Pass แล้ว แต่นุชไม่ได้มั่นใจทั้งหมดนะ เพื่อนๆจะต้องคอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารตลอดเวลาค่ะ แต่แน่นอนว่านุชไม่ห่วงวิชาแน่นอน ใครอยากทำ Thailand Pass ทำไม่เป็นคุณนุชทำประกันอะไรยังไงใบวัคซีนหาได้จากไหน inbox มาค่ะ นุชตอบให้หมดเลยนะคะ